มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒหรือที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อมสว หนึ่งในมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศที่ตั้งอยู่ใจกลางย่านคลองเตยเหนือกรุงเทพมหานคร การเดินทางมายังมหาวิทยาลัยนั้นสะดวกและเรียบง่าย สามารถเดินทางได้ทั้งระบบรถไฟฟ้า บี ที เอส รถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที รถไฟฟ้า Airport Rail Link เรือโดยสาร รถยนต์ส่วนตัวและระบบรถโดยสารสาธารณะ ซึ่งมีอยู่หลากหลายเส้นทางด้วยกัน ในส่วนของตัวมหาวิทยาลัย เรามีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายให้กับนิสิต ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าต่างๆภายในรั้วของมหาวิทยาลัย สนามกีฬาอเนกประสงค์ พื้นที่พักผ่อนหย่อนใจ ไปจนถึงพื้นที่สาธารณะที่พร้อมต่อการใช้งานทุกรูปแบบของนิสิต เพราะนอกจากสภาพแวดล้อมภายในห้องเรียนแล้ว สภาพแวดล้อมภายนอกห้องเรียนก็เป็นส่วนสำคัญที่ส่งเสริมการเรียนรู้ของตัวนิสิตด้วยเช่นกัน นั่นทำให้เรา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒกลายเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศที่เปิดทำการสอนมาแล้วกว่า เจ็ดสิบ ปี เรามุ่งมั่นที่จะผลิตบัณฑิตให้มีความพร้อมต่อการออกไปเป็นผู้นำของสังคมในอนาคต ในสมัยแรกเริ่ม มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนั้นถูกก่อตั้งในนามโรงเรียนฝึกหัดครูชั้นสูงประสานมิตร ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง จากการผลักดันของศาสตราจารย์หม่อมหลวงปิ่น มาลากุล ปลัดกระทรวงศึกษาธิการในขณะนั้น โดยจุดประสงค์ของการก่อตั้งนั้นก็คือ การผลิตบุคลากรวิชาชีพครูที่กำลังขาดแคลนเป็นจำนวนมาก จนกระทั่งในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เราก็ได้รับการยกระดับให้เป็นมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒจากการที่ดรสุดใจเหล่าสุนทร ผู้ดำรงตำแหน่งอธิการบดีณขณะนั้น ได้เข้าร่วมเพื่อเรียกร้องต่อรัฐบาลให้ปรับฐานะเป็นมหาวิทยาลัยนั่นเอง โดยคณะสังคมศาสตร์ก็เป็นหนึ่งในหกคณะที่มีมาตั้งแต่ต้น จึงเรียกได้ว่าคณะสังคมศาสตร์ของเรานั้น มีประวัติความเป็นมาอย่างช้านาน
สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์ดรภูมิมูลศิลป์ คณบดีคณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ คณะสังคมศาสตร์มีความเป็นเลิศทางวิชาการในระดับสากล เป็นองค์กรสมรรถนะสูงที่ทันต่อความเปลี่ยนแปลง สามารถบูรณาการศาสตร์รับใช้สังคม ร่วมกับเครือข่ายทั้งภายในและภายนอก ปัจจุบันคณะสังคมศาสตร์ประกอบไปด้วย สี่ ภาควิชา ได้แก่ภาควิชาประวัติศาสตร์ ภาควิชาภูมิศาสตร์ ภาควิชารัฐศาสตร์ และภาควิชาสังคมวิทยา นอกจากนี้เรายังมีหลักสูตรการศึกษาบัณฑิต เอกสังคมศึกษา และนิติศาสตร์บัณฑิต เราเน้นที่หลักการนำความรู้กับข้อเท็จจริงนั้นมาบูรณาการกันนะครับ หรือที่เรียกว่า problem based learning นอกจากนี้กิจกรรมนอกรายวิชาหรือว่ากิจกรรมนอกห้องเรียนนั้นยังมีให้นิสิตได้ทำอย่างหลากหลาย จุดแข็งของคณะสังคมศาสตร์ได้แก่การที่เรามีหลายภาควิชา และสามารถนำเสนอหลักสูตรให้แก่นิสิตหรือว่าผู้ที่มีความสนใจได้อย่างหลากหลาย จึงก่อให้เกิดการบูรณาการข้ามศาสตร์ระหว่างกันมากยิ่งขึ้น สำหรับความมุ่งหวังของคณะสังคมศาสตร์นั้น ได้แก่การที่เราจะผลิตบัณฑิตเพื่อไปรับใช้สังคม สมเจตนารมณ์หรือว่าปณิธาน คณะสังคมศาสตร์เพื่อสังคม